อย่างชาวบ้านหลายคนนะครับทุกคนเห็นไหมฮะว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุและก็เด็กที่เดินทางมาจากหลากหลายพื้นที่เพื่อต้องการความปลอดภัย อย่างคุณยายคุณยายท่านนี้นะครับก็มาจากพื้นที่ห่างไกลเช่นเดียวกันสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับคุณสวัสดีครับคุณยายคุณยายมาจากพื้นที่ไหนครับเนี่ยมาจาก
จ้ะ
มาจากบ้านไหนครับ
บ้านตะเคียน
อืมตรงนั้นเป็นยังไงบ้างครับคุณยาย
ก็คล้ายระเบิด
โอ้มันตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยไหมครับ
จ้า
อืม
ลือโกนโกนขึ้นแกอ้อยแม่มุนี่
อืม
อ้อยแม่เน่าเตี้ย
กลัวไหมครับ
จ้า
อืมมามา
ลื อจ้าลือวัวเงี้ย
อ๋อกลัวเนาะ
จ้า
อ๋อมาอยู่ตรงนี้รู้สึกปลอดภัยขึ้นไหมครับคุณยาย
จ้าจ้า
อ๋อแล้ววันนี้เอาอะไรมาบ้างครับเนี่ย
จ้า
ใน
ไอ้กี้
ในนี้มีอะไรบ้างจ๊ะ
จ้า
อ๋อ
โกน
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อในในนี้มีอะไรบ้างครับคุณแม่
มีเสื้อผ้ามีผ้าถุงมี ของใช้
อ๋อของใช้จำเป็นอ๋อมาอยู่
จ้ะ
ตรงเนี้ยเอ่อความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างครับ
มีความสุขจ้ะ จ้ะดีใจเลยดีใจด้วยที่ได้ค่ะมีตอนที่เขาตอนรับอย่างนี้จ้ะ
อ๋อดีกว่า อ๋อ
ภูมิใจมากเลยจ้ะ
อ๋อตอนนี้ขาดเหลืออะไรบ้างไหมครับคุณแม่
แม่เตรียมสบู่เตรียมอะไรมาหมดแล้วลืมที่ยาอันนี้แปรงยาสีฟันยังไม่ได้ไปซื้อ
อ๋อแต่แต่ตรงนี้เขามีเตรียมให้ไหม
ยังไม่รู้
ยังยังไม่มีใช่ไหมคะเดี๋ยวประสานให้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อขออนุญาตดูในส่วนของสัมภาระนิดนึงได้ไหมครับเอาอะไรมาบ้างสิ่งของจำเป็นอ่า อันนี้จะเป็นเอ่อของใช้นะครับยาสีฟันนี่ทุกคนฮะของหลักๆเลยที่ชาวบ้านจะนำติดตัวมาแบบที่ทุกคนมีเลยนั่นก็คือเสื้อผ้าเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างของคุณยายสองท่านนี้เป็นเป็นแม่ลูกกันนะครับมีเสื้อผ้าของใช้จำเป็นเนี่ยฮะก็จะเป็นของง่ายๆที่สามารถหยิบติดมาได้แป้งและก็ในส่วนของยาสีฟันเนี่ยฮะ คุณผู้ชมแล้วก็เอกสารสำคัญนี่ขออนุญาตนะครับนี่
เตรียมมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวจะได้เห็น
จ้ะ
นี่คือตรงนี้จะเป็นเอกสารสำคัญนะครับแต่ว่าอาจจะให้คุณผู้ชมดูไม่ได้เพราะว่ามันจะระบุพิกัดสถานที่เนี่ยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะมาอยู่ตรงนี้เนาะขอบคุณมากนะครับคุณยายเดี๋ยวขอให้ปลอดภัยตรงนี้กันเนาะเดี๋ยวดูแลกันไปโอเคคุณผู้ชมครับแล้วก็ในเรื่องของการดูแลเนี่ยก็จะมีนายกในพื้นที่ที่จะคอยดูแลความปลอดภัยให้กับหลายๆคนนะครับสวัสดีครับท่านนายก ตรงนี้คือทุกคนจะได้รับการดูแลความปลอดภัยยังไงบ้างครับ
เราได้ตั้ง ชุดอพปรมาประจำอยู่ทุกคืนครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ
อืม อืม ขาดเหลืออะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ ไม่น่าจะขาดเหลือนะครับเพราะว่าเราเตรียมความพร้อมหมดแล้ว
อืม
ไม่ว่าที่นอนมุ้งเราก็ดำเนินการแล้ว
อืม
นะครับ
แสดงว่าคืนนี้ทั้งคืนจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมครับ
ใช่ดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพื่อความปลอดภัยของ พี่น้องที่มาจาก ชายแดนนะครับ